อืมก็จับ ต้มเครื่องใน
หมูปิ้งแต่เช้านะ ซื้อหมูปิ้งบ่อืม กิน
ของหวาน ของหวานโอ้นี่กินกับส้มผักพี่น้องเอ้ย
หมด
ลืมไปลืมไป ของหวานเฮา กินกับส้มผัก ปุ่น ผักบัวเฮามีแต่หัวใหญ่ๆ ผมซ่อนอ๋อปุ่นน่ะ มองไป อืมขอบคุณครับ อร่อยมาก มามา อร่อยมากเลยมากินด้วยกัน วุฒิพงศ์วุฒิพงศ์วุฒิพงศ์ นะ
ใช่แล้วก็ที่พอ
วุฒิพงศ์ปานพวง คนในโรงงานนะ ลูกน้องลูกน้อง อืม แซ่บเป็นกัดดินพี่น้องเอ้ย <laughs> แซ่บหลาย ความมันพี่น้องความลง ความมันเลย ทำยังไง แซ่บขนาดแซ่บขนาด แตงโมก็มีนะครับ
เหรอ
อืม
คันมันไม่ปวด
ขออนุญาตตักข้าวอีกหน่อยพี่น้อง
ก็ใส่บ่
เนาะ ไปแค่บ่อย อืมมันบัง มาแล้ว
อืม แต่ท่านก็ได้เงินเด้เนี่ย ตรงนี้จ้ะ
มาครับมามา อร่อยด้วยกันครับ
แบกมันซอยตรงเจ็ดเก้าแปดเจ็ด
ตอนนี้สำหรับพระจากครับอยู่ดีไม่แห้งทุกคนทุกคนนะครับเรื่อง คำใดบ่สุภาพว่าจะได้บ่ม่วนขอโทษขออภัยครับ ไปแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะพี่น้องบ๊ายบายครับ